สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้าน ต.เจริญการยางค่ะ จำหน่ายล้อยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ แล้วก็มียางใหม่ด้วย วันนี้จะมาอัปเดตพี่ๆเนาะนะคะ มียางใหม่สินค้า มาเข้าใหม่ มาลงใหม่ อืม แล้วก็จะมียางเบอร์ใหม่ด้วย ถ้าเกิดว่าใครรอนะคะ หนึ่งแปดห้า ห้าห้า สิบหก นะคะ มียางใหม่มาแล้ววันนี้ มียางใหม่มาเป็น choice เป็นตัวเลือกให้พี่ๆแล้วค่ะนะคะ มีสองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก นะคะ ที่มาวันนี้ชัวร์ๆแล้วก็หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ค่ะ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ สองหนึ่งห้า หกห้า อาร์ สิบหก เออ สองหนึ่งห้า หกห้า สิบหก ตอนนี้ขายดีลูกค้าค่ะนะสำหรับกระบะตัวเตี้ยเนาะ รถตู้นะคะ ขายดีออกบ่อยลูกค้า ก็จะเป็น อ๋อ สัปดาห์สามสิบลูกค้า ก็จะเป็นสัปดาห์อัปเดตเนาะ อืม เอ่อ หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก มีของเดตันค่ะ เดตัน by Bridgestone นะคะ รุ่น อี ที สามศูนย์ อ่า แล้วก็ สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก เดตันเช่นกันลูกค้า ราคาล่ะ ราคาเท่าไหร่ น้องยังไม่ทราบเลยพี่ๆนะคะ ตอนนี้คือแบบว่าพอของมาถึงปุ๊บนะคะ รีบมาแจ้งแถลงไขก่อนว่า สินค้ามาแล้วค่ะนะคะ เออทำไมมาวันทำไมมาวันอังคารอ่ะลูกค้า พรุ่งนี้ร้านหยุดเนาะ ร้านหยุดทีนี้ วันพรุ่งนี้เผื่อพี่ๆมาเปลี่ยนเนาะ ต้องรอวันพฤหัสลูกค้า พรุ่งนี้ร้านหยุดอีกแล้วอ่า เพราะว่าเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งร้านหยุดกี่วัน วันเดียวลูกค้า วันพุธ อืม นะคะ วันนักขัตฤกษ์ไม่ค่อยหยุดลูกค้า ไม่แทบจะไม่หยุดเลยพี่ๆนะคะ มีหยุดยาวนะคะ ที่หยุดยาวประจำเลย ประจำปีก็มีสงกรานต์ปีใหม่ลูกค้า นอกนั้นไม่เคยหยุดเลย หยุดแต่วันพุธนะพี่ๆ เนาะนะคะ มาวันพฤหัสนะลูกค้านะ นะคะ เดี๋ยวพอลงสินค้าเสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้เฮียแจ้งราคาก่อนว่าต่อเส้นนั้นขายเท่าไหร่ สี่เส้นเท่าไหร่แบบนี้นะคะ หนึ่งแปดห้า ห้าห้าสิบหก นะ สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก เดตันนี่ ราคาดีแน่นอนนะคะ ส่วน สองหนึ่งห้า หกห้า สิบหก ก็ราคาดีราคาเดิมค่ะ คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท Bridgestone ดูรวิทค่ะลูกค้า ที่สำคัญล็อตใหม่จ้ะ ล็อตใหม่จ้ะนะคะ สี่เส้นรวมใส่ถุงเรียบร้อยเลย ตามราคาที่แจ้งนะคะ เปลี่ยนชุบลมให้ด้วยลูกค้าค่ะนะคะ พรุ่งนี้ร้านหยุดนะลูกค้า หยุดทุกวันพุธค่ะนะคะ อ่า อันนี้ก็ ก็อะไรครับน้อง ก็หนูจะพาพี่ไปดูค่ะว่า นี่น้องเขาก็กำลังจะเตรียมเรียงสินค้านะคะ พี่ๆระหว่างนี้นะคะระหว่างลงของเนาะลูกค้าสนใจเป็นยางเบอร์อะไรสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะคะน้องยินดีแจ้งราคาหรือจะเป็นแม็กพร้อมยางรุ่นไหนนะคะพี่ใช้รถรุ่นอะไรเนาะยังไม่ถึงรอบเปลี่ยนไม่เป็นไรนู่นแหละของพี่นะอีกปีหน้าถึงจะได้เปลี่ยนเพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนมาไม่เป็นไรลูกค้าขานะ ที่บ้านมีรถหลายคันไหม ถ้ามีรถหลายคันลองถามไว้ก่อนนะคะมีราคาไว้ในใจก่อนก็ได้ลูกค้าไม่เป็นไรค่ะนะอยากพูดคุยกับพี่ๆนะคะอยากจะได้มีจะได้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันเนาะพี่ๆนะคะเออเพจมันจะได้ไม่โดนปิดกั้นนะ ตัวนี้ยาริสเอทีสปอร์ตพรีเมียมขอบสิบห้านี่มาแล้วลูกค้าขานี่สวยมากและหายากมากนะพี่ๆนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะใครจะจองก็รีบจองเลยนะพี่ๆมีชุดเดียว หนึ่งหมื่นหกพัน บาทของเก่าของเดิมหักเทิร์นเป็นส่วนลดได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะให้ดูจะยางใหม่มากลูกค้าใส่วีออสนะใส่ยาริสขนาดขอบสิบห้าหายากนะตัวนี้เป็นลายอะไรเอ่ยลายนี้ลายฉลามหัวค้อนค่ะนะคะอืม ที่พี่พาหนูเรียกอะลายฉลามหัวค้อนนะตัวนี้สวยนะคะแม็กซี่ two-tone ปัดเงาสลับสีดำเงาใส่กับรถสีไหนก็ขึ้นใส่กับรถสีไหนก็สวยค่ะตัวนี้เนาะมาพร้อมยางคู่ตัวหนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า Dunlop ค่ะ Dunlop เอ็นเซฟ อี ซี สามร้อยพัทนะคะอ่า นี่เลยจ้ะ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีลูกค้ามีสองสาขาสาขาสองอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะนะคะถ้าเกิดลูกค้ามาไม่ถูกนะคะหาร้านไม่เจอมาไม่ถูกสามารถ คลิกที่หน้าโปรไฟล์นะมีช่องทางการติดต่อหรือทักแชททัก inbox ได้เลยนะลูกค้ามีเบอร์โทรสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้สองหนึ่งห้า หกห้า อาร์ สิบหก นะคะกำลังเข้าแถวพี่ Bridgestone Duravis นะรถตู้นะคะกระบะตัวเตี้ยอ่าดูรวิทนี่คือแน่นอนบรรทุกได้ดีเยี่ยมลูกค้าขานะคะ บรรทุกได้ดีเยี่ยมสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นะรวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยลูกค้ายังมีรับประกันตามเงื่อนไขบริษัทค่ะ นะจ๊ะ อ่าเป็นแถวเนาะลูกค้าแล้วเขาเรียงดีด้วยนะพี่ๆนะคะนี่ต้องขอชมเชยนะเรียงยางดีดีเรียงแบบว่าสติกเกอร์ตรงกันเป็นแถว แบบ เปเวอร์นะพี่ๆนี่เห็นไหมพี่ๆน้องเขาเรียงยางดีดี นะสติกเกอร์ตรงกันหมดเลยอืม อะไรดีก็ต้องชมเนาะลูกค้าเนาะนะคะถ้าดีนะต้องชมให้ดัง ถ้าดุล่ะดุต้องดุเบาๆลูกค้าเนาะ ถ้าชมต้องชมให้ดังนะคะ ทำดีมากค่ะนี่เป็นไงพี่ <laughs> ต้องชมให้ดัง <laughs> อ่า แทนแทนแทน ซีรีส์เจ็ดสิบก็มีนะลูกค้าซีรีส์เจ็ดสิบราคาเท่ากันกับหกห้าเลยสองหนึ่งห้านะคะเจ็ดสิบ อาร์ สิบหกมีเหมือนกันนะคะเป็นยางใหม่ยางใหม่เนาะ ยางใหม่สี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ลูกค้านะคะนี่ มาใหม่ๆจ้ะ แนะนำอย่างยิ่งนะคะบรรทุกบรรทุกโดยสารบรรทุกโดยสารคือรถตู้นะคะหรือกระบะกระบะตัวเตี้ยขอบสิบหกทุกรุ่นหรือค่ายเลยนะคะพี่ๆมันมีทั้งซีรีส์เจ็ดสิบและหกห้าเลย กี่โมงแล้วตอนนี้ บ่ายสามใกล้จะเลิกงานแล้วยังโอ้เลิกงานห้าโมงแล้วลูกค้าเนาะใครจะมาเลิกบ่ายสามโมงเออ ใครจะมาเลิกงานบ่ายสามโมง จะพาไปดูฝั่งนั้นสักหน่อยหนึ่งไปไหมพี่พี่ เราวิ่งตัดหน้าเขาเลยเนาะเอาไหมหนึ่งสองสาม <laughs> อ่า เป็นไงพี่พี่ว่าเขาเรียงดีปะนะคะสติกเกอร์ตรงเป๊ะนะจ๊ะ เออ เออ อ่า เป็นไงลูกค้า ฝั่งนี้จะเป็นขอบสิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดมีทั้ง Bridgestone นะคะสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดลูกค้ากระบะนะกระบะขอบสิบเจ็ดเนาะจะเป็น พี พี วี เอส ยู วี นะคะสองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ดมี Bridgestone มีโยโกฮาม่าโยโกฮาม่าก็ราคาดีย่อมเยาค่ะโยโกฮาม่า G โอรันด้า จี เก้าสี่ ลูกค้าขาสองสามสองสี่นะตัวนี้สัปดาห์ยางละปีที่ผลิตค่ะปีสองพันยี่สิบสี่นะ สี่เส้น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ลูกค้าสี่เส้น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะนะคะอืม Bridgestone อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลูกค้าเลือกได้เลยมีหลาย choice ให้เลือกมากๆเลยนะคะหรือจะเป็นแม็กพร้อมยางก็ล้อป้ายแดงฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่ๆก็เลือกได้เลยนะคะทีนี้ เราจะเปลี่ยนเฉพาะยางดี เอายางยี่ห้อไหนดีนะคะก็ลองดูหรือจะเป็นแม็กพร้อมยางก็ได้มีให้เลือกหลากหลายเลือกไม่ถูกนะคะมาหน้าร้านก็ได้ลูกค้าใช้งานประเภทไหนใช้งานแบบไหนน้องแนะนำให้ได้นะคะ นะคะพี่พี่ ยางรถเก๋งหนูเราแยกไว้ข้างนอกเนาะยางรถเก๋งแยกไว้ข้างนอกค่ะนะคะ นี่เลย นี่ สวยงามลูกค้านี่ขอบสิบแปดพี่เดี๋ยววันจันทร์ อุ๊ยวันนี้เพิ่งจะวันจันทร์ <laughs> เดี๋ยววันจันทร์ว่านะคะเดี๋ยววันไม่วันพฤหัสก็วันศุกร์ลูกค้าเดี๋ยวยางสิบแปดเออยางขอบสิบแปดก็จะมาอีกอ่ามาอีกนะคะ เดี๋ยวยางขอบสิบแปดตอนนี้ยางขอบสิบแปดมีประมาณนี้ลูกค้ามีกี่ชุดนี่ มีไม่เยอะแล้ว แต่ก็มีเยอะอยู่ลูกค้า ยางขอบสิบแปดก็จะเป็นอีกเบอร์ที่ทางร้านขายดีอยู่ลูกค้านะคะ เป็น Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ค่ะสี่เส้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะลูกค้า ตอนนี้อัปเดตสัปดาห์หน่อย รู้สึกว่าจะเป็น สองหกสองสี่ นะลูกค้า มันจะมี สองสาม สองหก สองห้า ประมาณนี้ลูกค้าค่ะก็จะมีนี่อยู่เป็นยางใหม่เลยพี่ๆสี่เส้นนะราคาสี่เส้นลูกค้า ยางป้ายแดงก็มีเบอร์นี้ยางป้ายแดงก็จะมีเอาประหยัดก่อนไหมประหยัด Goodyear นะลูกค้าประหยัดจะเป็น Goodyear เอ้า ลูกค้าแป๊บนึงนะ แป๊บนึงพี่ๆเดี๋ยวหนูมาเขาไปแล้วอ่ะหนูยังไม่ได้ไอ้นั่นเลย ยังไม่ได้โอนตังค์ให้เขาเลยพี่ๆเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยว